สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้นะคะพี่เกดก็พาพักผ่อนกันบ้างนะคะ วางเรื่องเครียดๆเอาไว้ก่อนนะวันนี้นะคะพี่เกดก็จะมาชวนสาวๆนะคะ ดูแลผิวหน้านะคะ ก็เน้นไปที่การบำรุงนะเพราะบอกก่อนว่าเป็นคนผิวแห้งนะคะ มาก็จะเป็นขุยแบบเป็นลอกๆนะคะ แล้วก็แต่เราก็ไม่อยากได้อะไรที่มันมันๆเยิ้มๆมาทาใช่ไหมคะลองใช้มาหลายตัวละคืออันเนี้ย โอเคเลยมันแบบไม่เยิ้มไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบขาวด้วยนะคะ พี่เกดก็มีสองตัวนะคะที่ใช้อยู่ประจำนะคะเอ่อสองตัวนี้ก็คือเอาอยู่เลยนะคะ ทุกคนก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกัน ตัวแรกนะคะที่พี่เกดจะมาแนะนำตัวนี้มันจะเป็นตัวบำรุงนะคะ เป็นเซรั่มเนาะ Trylagina นะคะ Ultimate Collagen Serum นะคะ เป็นตัวนี้วันนี้เอากล่องมาให้ดูนะคะ จริงๆแล้วคือแกะใช้ไปแล้วนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กล่องสวยดีนะคะ พี่เกดชอบ <laughs> แต่แล้วก็อันนี้คือแกะใช้แล้วนะคะ แต่ว่าประกอบร่างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นเซรั่ม เนื้อเซรั่มก็บางๆเบาๆนะคะ ปกติที่เคยใช้อะเหนียว ถึงเราจะหน้าแห้งแต่เราไม่ชอบอะไรเหนียวๆนะคะ เนี่ยจะเป็นครีมแบบเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ตักให้ด้วยนะคะ ใครที่ซื้อไปนะคะ หาที่ตักไม่เจอเนอะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีที่ตักมาให้ด้วยนี่แกะออกมาปุ๊บนะคะ มีที่ตักอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้นี่นะคะ จึ๊ก จึ๊ก เนี่ย เป็นเนื้อแบบใสๆบางๆนะคะ ทาแล้วก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวก็จะซึมเข้าซึมเข้าผิวไปเลย แบบดีมาก เดี๋ยวจะทาด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะ เพิ่งล้างหน้าออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ทาเลยเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ผิวแห้งอ่ะก็ทา หอมอ่อนๆสบายๆนะคะ แล้วก็ไม่เป็นเหนียวไม่เป็นคราบเนี่ยให้ดูเนาะ เซรั่มอันนี้นะคะ ที่เลือกมาใช้อ่ะก็เพราะว่าเซรั่มอ่ะ Trylagina Ultimate Collagen Serum นะคะ อัดแน่นไปด้วยคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเหมาะกับทุกวัยนะคะ ไม่ต้องรอให้ให้แบบเรามีริ้วรอยนะคะ อายุน้อยๆก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีริ้วรอยแล้วก็มาดูแล มาดูแลนะคะ ไม่ให้มันเป็นร่องลึกนะคะ เมื่อก่อนพี่เกดจะเป็น ร่องตรงหน้าผาก ถ้าใครติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆนะคะ จะเห็นว่าร่องหน้าผากชัดเจนมากนะคะ นี้ให้ดูนี้ก็คือดีขึ้น ตรงนี้นะคะ แล้วก็ร่องตรงนี้นะคะ เราส่วนมากเราจะมีแบบตีนกาใช่ไหมเวลาเรายิ้มใช่ไหมยิ้มอย่างเงี้ย ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยแบบถาวรเลยนะคะ เป็นยับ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 เลย ตัวเซรั่มนะคะพี่เกดก็ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ตอนเช้านะคะจะออกไปทำงานก็จะทาอันนี้ด้วยนี่นะคะ Trylagina คอลลาเจน ยู วี Expert ค่ะ เอ็กซ์ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ ทาแล้วไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่เหนียว อย่างที่บอกคือไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะนะ ถึงจะเป็นคนผิวหน้าแห้งก็ไม่ชอบนะ จะให้เพื่อนๆได้ดูว่า อืม เนื้อ ของครีมกันแดด ยี่ห้อนี้นะคะ ไม่เป็นคราบขาวจริงๆ ทาแล้วเดี๋ยวก็จะเนียนไปกับ ผิวเลยเนี่ย นะคะ เห็นปะ เห็นปะ คือมันไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่เหนียว ไม่มันระหว่างวันด้วยนะคะ ใช้คู่กันทุกคน นี่ ใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงเป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันแดดนะ ใช้ได้ทุกวัยทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เป็นริ้วรอยก็ทาไปเลยนะคะ ใครที่มีริ้วรอยแล้วก็มาบำรุงนะคะ มันจะได้แบบจางลงนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็ ลิงก์นะคะ แปะไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิม แต่ ไหนๆก็มาดูช่องสาระดีกับพี่เกดแล้วนะคะ ให้บอกไปเลยว่ามาจากช่อง ยูทูบ สาระดีกับพี่เกดนะคะ จะได้รับส่วนลดตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สั่งซื้อในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้แบบกระปุก Limited Edition แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน มีที่ตักครีมอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะคะ กล่องออกแบบมาอย่างสวยงามมากๆค่ะ
ไปไปดูกันได้เลย ต้องบอกว่าใช้ดีจริงๆนะคะ มันมีคอลลาเจนทั้งสองตัว ถึงถึงจะเป็นครีมกันแดดนะคะ ก็มีคอลลาเจนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ นี่
คลิปนี้สบายๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนนะคะ ไปธุระข้างนอกเนาะ แล้วก็ฝากคลิปต่อๆไปของพี่เกดด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์กันไว้นะคะ ขอให้เป็นคอมเมนต์ที่ ก่อให้เกิดประโยชน์ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe แล้วนะคะ ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ